การทดสอบรถ ล้อแท็ก WD 3100 ร่วมกับโรตารี่ฟาร์มเทค 2.0 เมตร ลักษณะพื้นที่เป็นนาดินเหนียว ฟางข้าวมีลักษณะสูง ลักษณะการตีดินสามารถ ตีดินได้ลึก และ ฟางข้าว กบ ลงในพื้นดินไม่ลอย
ค่ะวันนี้ขอบคุณทีมสาธิตมากๆเลยนะคะ พาลงพื้นที่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ อำเภอหนองโดนนี่เอง ตัวรถ Fmworld ตีดินตัวนี้รหัสอยู่ที่ WD 3100 ค่ะ ตัวรถ102แรงม้าเลยทีเดียว เครื่องเป็นเครื่อง Common Rail ค่ะ แทร็กยางกว้างนะคะ กระจายน้ำหนักได้ดีอยู่ที่ข้างละ 55 เซน น้ำหนักตัวรถโดยรวมอยู่ที่ 2.75 ตัน ดูการทำงานใกล้ๆค่ะ ลูกค้าหลายๆท่านโทรแจ้งซีเลยค่ะว่าอยากเห็นการทำงานจริงนะคะ วันนี้พามาดูแล้ว ความสูง จากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ราวๆ 80 เซนนะคะ ตีดินละเอียดค่ะ ตัวนี้ ราคาจับต้องได้ เวทถ่วงหน้ารถยกชุดใส่มาให้พร้อมนะคะ รวมแล้ว 200 กิโลค่ะ เครื่องเป็นเครื่อง common rail กำลังเครื่องอยู่ที่ 72 กิโลวัตต์ รอบเครื่อง 2,600 รอบต่อนาทีนะคะ รถตีดินตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 750,000 บาท ไม่รวมกับโรตารี่ ดาวเพียงแค่ 150,000 บาท ผ่อน 4 ปีสั้นๆค่ะ สามารถโปะได้เลย สนใจสอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าวางสินเชื่อ 0974564142 ค่ะ ติดต่อซีได้เลยโดยตรง ไม่มีวันหยุด จัดส่ง Fmworld ทุกรุ่นและอุปกรณ์ทุกชนิด มาตรฐานโรงงาน ราคาโรงงานเช่นกันค่ะ พร้อมรับประกัน ทั้งตัวรถและอุปกรณ์ ดูแลกันมายาวนานค่ะกว่า 50 ปี วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe อาณาจักรแทรคเตอร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ